สวัสดีค่ะ พบกับพลอยในช่อง Ruby Ploy ค่ะ วันนี้พลอยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของกินนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะว่า อ้าวพลอยจะไม่ทำเรื่องเกี่ยวกับ hiking แล้วเหรอ ยังคงทำอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้พลอยสนใจทั้งเรื่องของกินแล้วก็เรื่อง hiking นั่นเองนะคะ เดี๋ยวขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอธิบายข้อมูลแล้วก็แจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับการอัปโหลดวิดีโอของพลอย ถ้าเป็นเรื่องรีวิวการกินนะคะพลอยจะอัปโหลดวิดีโอทุกวันพฤหัสเวลา สองทุ่มตรง ส่วนถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง hiking นะคะ วิดีโอจะอัปโหลดทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นค่ะ ทุกคนก็จะเจอพลอยอาทิตย์ละ สอง วันเลยก็ต้อนรับ อี พี แรกด้วยการพาทุกคนไปกินข้าวซอยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานพลอยไปเจอเพื่อนก็แนะนำว่ามันมีข้าวซอยอยู่ร้านนึงได้รับรางวัลมิชลินสตาร์เลยนะแก แล้วก็เลยแบบฮะ มันมีด้วยเหรอ แล้วคนอย่างเรานั้นก็ต้องดันด้นออกจากสันกำแพงค่ะ เพื่อที่จะมากินร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าร้านจะเป็นยังไงกันนะคะ ขอขับรถก่อนนะจ๊ะ
Uh. Whew. Boy, I'm kinda new to this. 어떻게 말해야 되지? 그냥 솔직히 말할게, baby. I think I'm in love.
ข้าวซอยของเรามาแล้วนะคะ วันนี้พลอยสั่งเป็นข้าวซอยไก่ค่ะ อยากจะบอกว่าน่ากินมากเลยอะอืมเส้นเขาคือข้าวซอยต้องคู่กับผักกาดดองนะคะ มาดูส่วนของเนื้อไก่กันนะจ๊ะ วาร์ปมาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าข้าวซอยอร่อยมาก คือมันแบบ คือเครื่องมันแน่นมาก แล้วเมื่อกี้พอไปดูตอนที่เขาทำเนาะ เห็นเตา ไม่ใช่เตาสิ เห็นหม้อที่เขาใส่ไก่แล้ว คือมีประมาณสามหม้ออะ แสดงว่าขายดีมาก แล้วพอนั่งข้างนอกร้านใช่ไหมคะ คนก็จะเดินพลุกพล่าน แล้วคือมีคนเดินเข้าเดินออกที่ร้านตลอดเวลาเลย และที่สำคัญนะคะ ทุกคนซื้อไม่ต่ำกว่าห้าถุงค่ะ ดูสิว่ามันอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวพลอยจะแชร์ location ของร้านไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าใครอยากจะลองมากินข้าวซอยที่เด็ดที่สุดในเชียงใหม่ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ข้าวซอยลุงประกิจนั่นเอง เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าอาทิตย์หน้าพลอยจะพาทุกคนไปกินอะไรกัน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันพฤหัสเวลาสองทุ่มตรงนั่นเองนะคะ